Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเอ่อบ้านเอ่อบ้านชูเอออีทูเอ่ออาจารย์หุยทำเป็นเลนเอเอ่อเออเชียมเบเอ่อเออเชียมเบเล two thousand twenty four อาจารย์จะไว้ทุเลนเชิญท่านเลนสเวเอสชันทูเอ็นเอ่อยูระเอ่อลอนเชิญเอ่อลอนเชิญออนไลน์แอคทิวิตี้ Uh, they come to เมืองที่อันลิวเดลาอาจารย์อาจารย์หุยทำเบเอ่อจุดอาบันเอาไปที่เอ็นเอลทูเอออาจารย์ทุลาเชมที่เอ่อเอ็นลิวดิวทุเลดอทุจารีเอ่ออาจารย์หุยเอ่ออาจารย์เอ่อ We cover uh, aware aware YouTube C S M เอ่อ YouTuber of S seven B Presenter สวัสดีครับเอ่อไอจามาพีรพันธ์สกุลเอ่อพิเศษกับเอ่อ thirty seven อาร์เดืออาอาปาเอ่อชันเนอร์ทุทีรพันธ์สกุลเอ่อชันเนอร์เอ่อ red เอ่อ red เอ่อ red three four red red five เอ่อ October October red two thousand twenty four เอ่อ Cambodia today เอ่อ red Represent to Berlin to เอ่อ Cambodia to Channel to Day พระประเวชนันโด sixty four R to thirty seven R Action to Maria to do Temple to แจงหัวลินเอ่ สนิโตอิซูวินอาเวียงเหนือ into district into เมือง into province ลำปาง From an activity to the especially to nature into media information radio From an activity to Isla away second second เอ่อ Still got for uh, demo to upload the video clip baba to add God to run it to uh L to how man for the to channel YouTuber teerapun thongsakul เอ่อซื้อดาวดูสอนในสวีดาว into โปรแกรมไอจาบาteerapun thongsakul มาเจอสวัสดีครับ
มีโทรศัพท์สี่เครื่อง เครื่องอยู่ปุ่นอันนึงอันนั้นอันนั้นอัดฟังเพลงแล้วนี่โทรไปสี่ สี่เครื่อง
ครับลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนานะครับกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญสุกุศล อันเกิดจากการทำบุญในค่ำคืนนี้นะครับไปถึงจิตตะดวงวิญญาณของพระประเวช นนฺโทก็ได้มาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญสุกุศลครับเรียนเชิญทุกท่านรับพรจากพระสงฆ์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตันนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปันนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
เทกายุโกภวะภิวันตนาสิเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาร
โรธัม
มาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังทัสสิเม อากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมโนสรังนหิรุนังวาโสโกวายาวัญญา
ปริเท
วนาณตังเปตานมาทายะเอวังติตันติยาตโย ยัญจะโคทัก
ขินา
เทนะสังคัมมิสุปฏิทิตา ทีกรัตตังหิตายัสสทานโส
ยาสทานโส
อุปกัม
อุป ปติโส
ยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจ
ยาติ จายังนิทาสิโต ปูชาจกตาอุลา
กตาอุราลาพลัญจะภิก
ภลัญจะภิกขุนมโน
ม โนปฏินังตุมเห
ปเทนัง
ปุญญังปสุตังอนาป
ปุญญังปสุตังอนาป
กันติภวตุสัพพมังค
กันติ พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
ลัง วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพ
นัสทาโสทิ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
นัสทาโสทิ
ทิ
ตุเตภวตุสัพพมังค
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ
ลัง สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว
นัสทธาโส
นัสทาโสทิ
ทิภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
อิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโยอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ด้วยอำนาจของบุญกุศลที่บรรดาคณะเจ้าภาพซึ่งมีกุศลจิตได้มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในวันนี้ นะครับซึ่งก็มีคณะสงฆ์นะครับวัดดอกบัวตลอดถึงนะครับ ศรัทธาภายนอกก็หมายมีคุณแม่อุไรวงเวียงเหนือคุณแม่บุญรอดอินชัยเทพและก็คณะศรัทธาวัดดอกบัว ตลอดถึงบรรดานะครับอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมนะครับได้มาทำบุญในค่ำคืนคืนนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งนำผลบุญกุศลส่งไปถึงยังจิตตดวงวิญญาณของพระประเวชนันโทให้ได้มาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในนามของบรรดาญาติกาวงศาคณาญาติ ของ พระประเวชนันโทก็ขออนุโมทนานะครับมาณโอกาสนี้กับกับขอบพระคุณไปยังนะครับบรรดาญาติสนิทมิตรสหายมิตรแก้วสหายคำที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมารวมฟังเทศน์ฟังสวดโดยเฉพาะเป็นศพของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับได้บุญเหมือนกันกูกูกูคนเน้อนะครับทุกค่ำคืนเขาก็จะได้นะครับมีการเทศน์การสวดไปจนถึงคืนวันเสาร์เนาะนะครับน้อมกับเดินเชิญว่างจากภารกิจการงานก็มาร่วมนะครับสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับที่วัดแจ่งหัวรินคำนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับไปศาลาพระเจ้าเน้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับเชิญลูกหลานได้นำของว่างนะครับให้กับบรรดาแขกผู้มีเกียรติเนาะนะครับ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ธัมมากุศลายสมิงสมเยกามาวจลังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะกตัง ญาณสัมปโย ตังโลปาลัมมนังวาสัทธาลัมมนังวาคันธาลัมมนังวารสาลัมมนังวา ทาพาลัมมนังวาธัมมาลัมมนังวายังยังวาปนลาภัทสมิงสมเย โสโหติอเวเคโพโหติเยวาปนทัสมิงสมเย อัญเยปิอัน ติปเทจะสมุปปันนาอโลภิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลปัญจขันธาโลปะขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตันทากตโมโลปะขันโทยังเกณจิโลปัง ตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปะหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวา ปณิตังวายัง ทุเลวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิทิตวาอายัง จติโลปะคันโท สังฆโหอสั สังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตัง สังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโค เตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชปัญญติโยขันธปัญญติอายตนะปัญญติธาตุปัญญติสัจจปัญญติ ติโภคลปัญญาติกิตาวตาโภคลานังโภคลปัญญาติสมยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปธัมโม โมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณาภาโพพุทโธปโนโคตระโว อภโยปละโนภาภากมโนอภาภากมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเล อรหาอรหันตายปฏิปันโนภุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนา มันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสภุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมา
เทนะ วัง
วัตตาเพอาชานาหินิกหังหันจิภุคโลอุปลา
ปฏิสัจฉิ
กาทปรมาเทนะเตนะวัตเลวัตตาเพโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสภุคโล
ปฏิสัจ
ฉิกาทปรมาเทนาติมิชาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลา
เย
วาปนากุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา
เยเก
จิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลา
สัพเพ
เตธัมมากุศลเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนัน
ตระปัจจโย
สหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิส
ยปัจจ
จโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย
กัมมปัจ
จโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมัคคปัจจโย
สัมปยุต
ตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจ โยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
เรียนเชิญร้อยตำรวจเอกสุ สุจริตนะครับรัตนบุภา เรียนเชิญคุณมนัสเครือแก้วนะครับพี่น้องจากบ้านหนองแม่ทะครับท่านรองนายกเทศบาลน้ำโจ ปีนี้บ้านหนองอาการหนักหน่อยนอกเกี่ยวกับน้ำ เรียนเชิญคุณศรีไรครับปัญญานันท์ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณยุทธนาคำพีระแปงครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญกับร้อยตำรวจเอกสุพจน์สายยศ เรียนเชิญท่านสทวิโรจน์สายเครือเทพครับนี่พี่น้องจากบ้านหนองแม่ทะนะครับมากันหลายนะครับ เรียนเชิญร้อยตำรวจเอกสุ สุจริตนะครับรัตนบุภา เรียนเชิญคุณมนัสเครือแก้วนะครับพี่น้องจากบ้านหนองแม่ทะครับท่านรองนายกเทศบาลน้ำโจ ปีนี้บ้านหนองอาการหนักหน่อยนอกเกี่ยวกับน้ำ เรียนเชิญคุณศรีไรครับปัญญานันท์ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณยุทธนาคำพีระแปงครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญกับร้อยตำรวจเอกสุพจน์สายยศ เรียนเชิญท่านสทวิโรจน์สายเครือเทพครับนี่พี่น้องจากบ้านหนองแม่ทะนะครับมากันหลายนะครับ ประเคนกันเทศนะครับเรียนเชิญคุณแม่บุญทรงศรียศนะครับได้ประเคนกันเทศครับเรียนเชิญครับ ครับประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณรัตใจยาสมบัติ ประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่สองเรียนเชิญคุณแม่มิตรจอมวิญญา ประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่สามครับเรียนเชิญคุณสุรินทร์ปินตาวงศ์ และประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่สี่ครับเรียนเชิญคุณมาลาเมธี คุณสุเมธครับเรียนเชิญครับ ครับคณะที่สองครับเป็นคณะของอสมแจงหัวรินสันโกงนะครับ ถวายปัจจัยพระพุทธครับเรียนเชิญคุณกิ่งทองพิพัฒน์วรกุลนะครับประธานอสมนะครับ ครับต่อไปครับในนามของญาติกาวงศาคณะญาติก็ได้รับเกียรติเรียนเชิญคุณถนอม อาเถาจันวงศ์นะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณเสถียรปินตาวงศ์ เรียนเชิญคุณสานิตเรือนมั่น เรียนเชิญนะครับคุณมานิต
วันนี้จวนตัวมากๆเลย เพราะองค์วิทยากรที่จะมาบรรยายวันนี้ ติดภารกิจที่เชียงใหม่กลับบัตัน ก็เลยอ้าว ทำยังไง เพราะคนที่นิมนต์ผ่านก็คือตุเจ้าเนงวัดศรีล้อม ติดต่อไปที่พระมหานพดลสุวรรณเมธี วัดบรรพตสถิต แต่วันนี้เพิ่นไปทำภารกิจที่เชียงใหม่ กลับบัตันเอาล่ะทำยังไงอ่ะ ก็กั้นรออยู่นี่เอ๊ะเจ็ดโมงแล้วยังมามาแต่เจ็ดโมงก็ยังมามา ก็โทรไป กระชับอีกทีบอกว่าโอ้ติดภารกิจอยู่เชียงใหม่กลับบัตันน่ะ จะได้จะได้ นิมนต์ พระครูสุนทรขึ้นแก้ขัดเรื่องนี้กำเตอะเอา ก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ ญาติโยมกับมนักมาหลายก็หวังว่าเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ พระมหานพดลเนี่ย อดีตเก่าเพิ่นก็อยู่วัดศรีล้อมนี่แหละประโยคเจ็ด คู่กันก็คือ พระมหาจงกล คนวังเหนือทั้งคู่อ่ะ วังเหนือทั้งคู่ได้ประโยคเจ็ดทั้งคู่ เนี่ยเป็นศิษย์เอกวัดศรีล้อมเนี่ยพระครูวิธานธรรมกิจ เขาไปจากตรงนี้ฮะ แล้วก็จากหน้าที่การงานเพิ่นกับปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิต แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นผู้อำนวยการ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เนี่ยเพิ่นก็มีตำแหน่งหน้าที่มากหลายเนาะ อันนี้ก็บังเอิญวันนี้ติดภารกิจมันมาบัตัน ถึงมาตันก็ถึงจูวิทจูภาค ก็เลยว่าเอ้าจะเยอะจะได้เนาะ ขอนิมนต์เจ้าวิ่งวัดดอกบัวคืนแสนเพิ่นก็โอ้บ่ได้ผมบ่สามารถจะขึ้นได้ เอ้าจะได้จะได้ก็ ผมบอกคนท่านพระครูเนาะ คนฟังนะ คนฟังนะครับอันที่จริงเรื่องของธรรมะนี่ ก็พอใช้ได้อยู่เพราะธรรมะมันมีนักมีหลายเนาะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ โอ้มันยังมีนักมีหลาย คนไปเทศเทศนาธรรมปัจจัยสักน้อยนะญาติโยม เฉพาะพระสุตตันตปิฎกเรื่องของเราเรื่องราวความไปความมาเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ และอันที่สองก็คือเรื่องของวินัยปิฎกก็สองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์เหมือนกัน อันที่สามคืออภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพันพระธรรมขันธ์เอาสามขันธ์เนี่ยมารวม